ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย สารธรรมนำสุขในวันนี้ เป็นอนุโมทนา ของมูลนิธิวัดไตรมิตรวิทยาราม เกี่ยวกับเรื่องโครงการอู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ในดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ในความกรุณาของท่านเจ้าสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี วันนี้เกี่ยวกับเรื่อง5ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย เขาบอก5ห้องชีวิตเนี่ย บ้านไหนทำได้ บ้านไหน มีลักษณะเช่นนี้มีเทวดารักษาอยู่ เป็นจริงดังนั้นนะ สมมติเราไปบ้านใครก็ตามแต่ เข้าไปปุ๊บ ห้องรับแขก ห้องรับแขก สะอาด เรียบร้อย เป็นระเบียบ วางของไม่เกะกะ วางของมีความหมาย จะมีมนต์ขลัง น่านั่งน่าคุยอย่างนี้ ต่อไปก็ห้องทานข้าวห้องครัว ห้องครัวก็เฉกเช่นเดียวกัน แม่ครัวบางท่านวางของไว้เรียบร้อย แม่บ้านบางท่านวางของไว้ดีเป็นระเบียบจากเล็กไปหาใหญ่ เป็นหมวดเป็นหมู่ จานเป็นจานช้อนเป็นช้อนชามเป็นชามหม้อเป็นหม้อ วางเป็นระเบียบเรียบร้อยบ่งบอกถึงเจ้าของบ้านนั้น เป็นคนมีระเบียบ นอกจากนี้แล้ว ห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวก็เฉกเช่นเดียวกัน บางคนวางของเกะกะ เสื้อปนกางเกงกางเกงปนเสื้อ มั่วไปหมดเลย แต่บางบ้าน แม่บ้านพ่อบ้านสอนลูกดี กางเกงเอาไว้ตรงนี้นะ เป็นตู้นะลูก นี่เสื้อขาว นี่เสื้อทำงาน นี่เสื้อสำหรับไปเที่ยว แบ่งเป็นหมวดหมู่ วางเป็นเรียบร้อย อันไหนที่ไม่ควรชัวร์ไหนควรเก็บก็เก็บไว้เรียบร้อยดูดี สะอาด นอกจากนี้ห้องนอน ห้องนอนก็เฉดเช่นเดียวกัน เขาบอกไม่มีที่ไหนมีความสุข ให้ความสุขเท่ากับบ้านของเรา จะนอนมาคราใดก็มีความสุข พระท่านให้หล่อหลอมไว้ ที่นอน ตื่นแล้วเก็บให้เรียบร้อย วางให้เรียบร้อยเลยนะ เฉกเช่นชีวิตพระก็อย่าให้เห็น ดูเหมือนไม่มีไม่มีดูเหมือนมีดูเรียบร้อยเก็บเรียบร้อยมิดชิด เมื่อคลาใช้งานก็ออกมาใช้งานได้อย่างสบายสะอาด ให้ลมโปร่งได้ ต่อไปก็ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นที่ทุกคนต้องเข้า ให้มีความรู้สึกว่าเรา ออกมานั้น ก่อนจะออกให้มีความรู้สึกว่า เหมือนเรา เข้าไปคนแรก สะอาด ไม่มีสิ่งปฏิกูลเหลืออยู่ หอม แล้วก็ดูดี ไม่ใช่เข้าไปแล้วต้อง กลั้นหายใจ ก่อนจะห้องน้ำทำเป็นนิจศีล เช็ดทั้งข้างนอกข้างใน ทำความสะอาดทั้งนอกข้างใน เป็นนิสัยของ5ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย บุคคลดังต่อไปนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน บ้านสะอาดมากเลย เรียบร้อย ห้องทำงาน ก่อนทำงานก็ไม่มีของวางไม่มีของวาง ออกจากทำงานแล้วก็ไม่มีของวางเลย มีคอมพิวเตอร์ตัวเดียวเท่านั้นทำงานสั่งงานได้ นั่นก็คือคุณสิริพรด่านวณิช เจ้าของวันเกิดในวันนี้ กับ เจ๊หมู ประภัสริ บุญญาธนนันท์ สองท่านนี้ เป็นคนรักความสะอาด เมื่อดูที่อยู่แล้วมาดูหน้าตามาดูเนื้อตัวมาดูเสื้อผ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆวันนี้เป็นวันเกิดของสองท่านนี้ สุภาพสตรีผู้มีบุญ ขอให้มีใจใส ใจเบิกบาน มีความรู้สึก มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ใสเย็นนิ่งเบาสบาย สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุ อิทังพลัง เอตัสมิงรัตนมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ